สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัดที่คุณครูให้นะคะในชั่วโมงที่แล้ว นะคะ นักเรียนคงทำกันได้นะคะ จากการตรวจงานในชั่วโมงที่แล้วนะคะ จงเรียงลำดับตัวเลขจากมากไปหาน้อยนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ทำกันได้นะคะ และทำกันได้ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเรียงลำดับตัวเลขอีกนะคะ แต่เป็นการเรียงลำดับตัวเลขจากน้อยไปหามากค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ครูกำหนดตัวเลขมาให้นักเรียนสามตัวเลขนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เลขตัวแรกนะคะ สามสิบหก ยี่สิบเอ็ด สามสิบ นะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำการเรียงลำดับตัวเลขนะคะ จากน้อยไปหามาก ให้นักเรียนดูที่หลักสิบของเลขของแต่ละตัวนะคะ ตัวเลขแรก เลข สามสิบหก หลักสิบก็คือเลขสาม ตัวเลขที่สอง ยี่สิบเอ็ด หลักสิบก็คือสอง ตัวเลขที่สาม สามสิบ หลักสิบเป็นเลขสาม ก็จะได้เป็น สาม สอง สาม ให้เรียนดูตัวเลขทั้งสามตัวนะคะ ดูว่าเลขอะไรน้อยที่สุด คำตอบก็คือสองนะคะ ให้นักเรียนเอา ยี่สิบเอ็ด ลงมาตอบได้เลย ต่อจากนั้นเหลือเลขอีกสองตัวซึ่งเป็นสาม นะคะ สามในหลักสิบมันเท่ากันนะคะ นักเรียนก็ต้องมาดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยของ สามสิบหก ก็คือเลขหก หลักหน่วยของ สามสิบ ก็คือเลขศูนย์ นักเรียนก็ทำการนะคะ เปรียบเทียบกันระหว่างเลขหกกับเลขศูนย์เนี่ย เลขอะไรมันน้อยกว่า นะคะ คำตอบก็คือศูนย์ นักเรียนก็เอา สามสิบ นะคะ มาเขียนต่อจาก ยี่สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ ส่วน สามสิบหก เป็นตัวเลขที่มากที่สุดนะคะ ก็จะได้คำตอบก็คือ ยี่สิบเอ็ด สามสิบ แล้วก็ สามสิบหก ค่ะ เลขทั้งสามตัวนี้นะคะ คือการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูโจทย์นะคะ ในตัวอย่างที่สอง ครูให้โจทย์มา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สามร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยห้าสิบหก สองร้อยสี่สิบแปด เลขทั้งสี่ตัวนี้นะคะ มีการเพิ่มหลักร้อยเข้ามาด้วย เมื่อมีการเพิ่มหลักร้อยเข้ามา นักเรียนก็มาสังเกตที่หลักร้อยก่อนค่ะ หลักร้อยของตัวเลขที่หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หลักร้อยก็คือหนึ่ง ตัวเลขที่สอง ส สามร้อยสี่สิบสี่ หลักร้อยคือ สาม ตัวเลขที่สาม สองร้อยห้าสิบหก หลักร้อยคือ สอง ตัวเลขที่สี่ สองร้อยสี่สิบแปด หลักร้อยคือ สอง นักเรียนมาดูที่เลขใดนะคะ น้อย นักเรียนก็มาดูนะคะว่าเลขใดน้อย หนึ่ง สาม สอง สอง คำตอบก็คือ หนึ่ง ค่ะ นักเรียนก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลงมาตอบได้เลย แล้วเราก็มาดูอีกนะคะว่าเลขอะไรน้อยลงมาอีก คำตอบก็คือ สอง ทีนี้ปรากฏว่า สอง เนี่ยมันเป็นเลขที่มันเท่ากัน นักเรียนก็ต้องมาดูในหลักสิบนะคะ หลักสิบของ สองร้อยห้าสิบหก ก็คือ ห้า หลักสิบของ สองร้อยสี่สิบแปด ก็คือ สี่ นักเรียนคิดดูสิคะว่าเลขอะไรน้อย คำตอบคือ สี่ ค่ะ นักเรียนก็เอา สองร้อยสี่สิบแปด น่ะลงมาเขียนต่อจากเลข หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ได้เลยค่ะ ส่วน สองร้อยห้าสิบหก ก็เขียนต่อจากเลข สองร้อยสี่สิบแปด และตัวสุดท้ายก็คือ สามร้อยสี่สิบสี่ ก็ลงมาเขียนต่อเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบหก ได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สองร้อยสี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก และตัวสุดท้ายคือ สามร้อยสี่สิบสี่ นะคะ นี่คือคำตอบค่ะ ไม่ยากเกินไปนะคะเด็กๆ มันก็จะคล้ายๆกับชั่วโมงที่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าวันนี้เป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนจำนวน สาม ข้อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เตรียมสมุดเลขโรงเรียนนะคะขึ้นมา ตีเส้นกั้นหน้านะคะ เขียนวันที่ เขียนเลขไทย เลขอาราบิก และตีเส้นปิดวันที่ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตามตัวอย่างที่คุณครูเขียนให้นักเรียนดูนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นโจทย์แล้ว นำมาลอกลงในสมุดได้เลยค่ะ แล้วลงมือทำกันเลยจ้าก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนกันนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ